ไหนพี่มาอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอะ
นี่ไง
พี่มาอยู่แถวผมดิ
อะไรอ่ะ
ลองไง
หมวกหมวกพี่ก็หลุดเดี๋ยวน้อย
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
พี่จะวิ่งอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็วิ่งมามันจะได้โดนเห็นไหมหมวกหลุดแล้วน่ะ
เอาใส่ใหม่ใส่ใหม่
น่ะเห็นไหมหมวกหลุด หมวกหลุด นะนะนะ
User disconnected from your channel.
นะ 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 เฮ้ยอยากได้อีโมคู่จังเลยเว้ย อยากได้อีโมคู่จังเลยเว้ย
นี่แหละ ครับก็ วิธีการการอีโมคู่ก็คือเราต้องใส่เอ่อหมวกนะผมใส่หมวก ใส่หมวกเอ่อ ใส่หมวก นะครับผมแล้วเราก็ต้องเป็นไอ้นี่นะหน้ากากเอ้ยต้องเป็นแบบว่าเป็นไอเทมนะผมไอเทมกดใช้นะผม พอเราโดนอีโมใช่ไหมเรากดเราก็กด มันหมวกมันก็จะหลุดใช่ไหมเราก็กดใส่ใหม่ใช่ไหมครับมันก็จะแบบว่า มันก็จะไม่โดนอีโมคู่นะผมแต่ว่า มันก็ผมไม่แน่ใจว่า แต่ว่ามันมีข้อข้อเสียนะครับก็คือเวลาเราโดนต่อยอย่างเงี้ยหมวกเราก็จะหลุดนะผมเวลาโดนต่อยโดนอะไรโดนไม้อย่างเงี้ยหมวกเราก็จะหลุดอยู่แล้วถูกไหม มันต้องหาแบบว่าประเทศที่แบบว่า ถ้าประเทศที่แบบว่าหมวกไม่หลุดเนี่ยผมก็ไม่รู้มันจะทำได้เหมือนกันไหมก็ลองไปทำดูนะครับใส่ใส่หมวกนะผมเป็นไอเทมกดใช้ใส่หมวกนะผมเวลาโดนอีโมหมวกก็จะหลุดนะผมแล้วเราก็กด เอ่อใส่ใหม่ปกติเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ